สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin นะครับ ตอนนี้นะฮะทำ all time high แทบจะรายวันรายสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ บ่อยมาก บ่อยจนเป็นเรื่องไม่ไม่ตื่นเต้นไปแล้วนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวกับสยามบล็อกเชน ดอท คอม ด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ ปัจจัยอะไรบ้างครับ ส่งให้ราคา Bitcoin นั้นทะลุระดับ all time high ใหม่นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ การพุ่งขึ้นอย่างน่าทึ่งนี้ครับ เกิดจากปัจจัยหลายประการครับ รวมถึงการคาดการณ์ว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับ อาจจะสร้างคลังสำรอง Bitcoin แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่อย่างเช่น Riot Platform แล้วก็ MicroStrategy ครับ ซื้อ Bitcoin จำนวนมากนะฮะ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่สนับสนุนการพุ่งขึ้นนี้ก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยโดยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดครับเชื่อครับว่าการลดอัตราดอกเบี้ยครับซึ่งคาดว่าจะประกาศในเร็วนี้ครับจะเอื้อต่อ Bitcoin โดยทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าครับเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็ทำให้การลงทุนแบบดั้งเดิมน่าสนใจน้อยลงนะครับนอกจากปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้แล้วนะครับนักวิเคราะห์ยังชี้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับท่าทีของรัฐบาลสหรัฐต่อสกุลเงินดิจิทัลด้วยนะแล้วก็ Bitcoin อี ที เอฟ ครับที่ดึงดูดการลงทุนสถาบันจำนวนมากนะครับการพุ่งขึ้นนี้ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนโดยเงินทุนจากการเงินแบบดั้งเดิมหรือว่า เทรดไฟ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากรอบนะคริปโตก่อนหน้านี้ที่พึ่งพานักเทรดรายย่อยมากขึ้นนะครับ ออกัสตินแฟนครับจากโซฟานะครับเสนอว่าเงินทุนสถาบันที่ไหลเข้ามานี้ครับมีแนวโน้มที่จะเร่งโมเมนตัมขาขึ้นของ Bitcoin เขายังตั้งข้อสังเกตครับว่า action ราคาของ Bitcoin นั้นแสดงสัญญาณของแนวโน้มที่ยั่งยืนครับโดย cryptocurrency ตัวนี้นะฮะก่อตัวเป็นจุดต่ำสุดจุดต่ำนะสูงที่สุดนะเดี๋ยวนะจุดต่ำสุดเออขออภัยโดยคริปโตตัวนี้อย่าง Bitcoin นี่นะฮะก่อตัวเป็นจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณบวกสำหรับการเติบโตระยะยาวหมายถึงอะไรหมายถึงไอ้เวลามันย่อตกลงมาครับไอ้จุดนั้นนะเรียกว่าแนวแนวแนวรับนะครับมันสูงขึ้นเสมอเหมือนที่ผมเคยพูดไปบ่อยครับว่าเวลา Bitcoin มันขึ้นแล้วมันลงมันย่อเนี่ยมันย่อลงจริงแต่ว่ามันสูงกว่าจุดเดิมๆที่เคยต่ำนะครับนั่นคือเหมือนการก้าวขึ้นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับโอเคเข้าใจเนาะตามนี้นะฮะส่วนเจฟไมนะฮะหรือเจฟเจฟเมยไม่แน่ใจนะครับเป็น ซี อี โอ ของตลาดซื้อขายคริปโตนะ บี ที เอส อี นะครับ สนับสนุนแนวโน้มขาขึ้นนี้โดยระบุว่าศักยภาพการเติบโตของ Bitcoin ยังคงมีความสำคัญนะครับ ตัวของเจฟนะคาดการณ์ว่า Bitcoin อาจจะแตะระดับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ภายในปี หกแปด นะครับ ก็คือปีหน้า ผมว่ามันต่ำไป มันต้องสูงกว่านั้นนะ โดยอ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่าเดือนธันวาคมครับมักจะนำมาซึ่งผลกำไรที่สำคัญสำหรับ บิตคอยน์นะตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด นะ บิตคอยน์ปิดเดือนตุเดือนธันวาคมนะในแดนบวกถึง หก ครั้งนะด้วยการเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาโต้แย้งครับว่าความคิดของสถาบันสำนักงานครอบครัวแล้วก็ บุคคลที่มีมูลค่าสุทธิสูงในการจัดสรรเพียงเล็กน้อยของพอร์ตการลงทุนของพวกเขาให้กับ Bitcoin ก็น่าจะกระตุ้นความต้องการอีกครั้ง เอางี้ อธิบายแบบภาษามนุษย์หน่อยเพราะว่าน่าจะแปลมาแปลกๆอยู่เขาบอกว่า ความคิดของสถาบันหมายถึงนักลงทุนสถาบันนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็คนที่รวยๆมากๆเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าแค่พวกนี้เขาจะใช้เงินเล็กน้อยจัดสรรส่วนหนึ่งของพอร์ตให้เล็กน้อยมาซื้อ Bitcoin นี่ก็กระตุ้นให้ Bitcoin เนี่ยราคาขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ ก็อืม ก็คงเป็นเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเหมือนมาเรามาเรามาถึงจุดที่เป็นช่วงเวลาที่เงินเงินลงทุนมหาศาลจากพวกกลุ่มคนรวยเริ่มเข้ามานะครับฉะนั้นมันจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมีโอกาสพุ่งขึ้นสูงอย่างแน่นอนแต่ว่าเป็นความขึ้นขึ้นสูงโดยที่ มีคนเพียงไม่กี่คน ถือมันเอาไว้ซึ่งผมเชื่อว่าการขึ้นแบบนี้จะ ยังไม่ใช่ความยั่งยืนที่แท้จริง นะครับเพราะถ้าวันไหนก็ตามไอ้คนพวกนี้ดันเทขายออกมา มันจะเกิดการยุบเขาเรียกลดลดลงของราคาที่กระทันหันพอสมควรเรียกว่าทำให้รายย่อยหลายๆคนมีปัญหาหรือหรือว่าพอร์ตแตกหรือว่าตายได้ แต่เมื่อนั้นถ้ามันกระจายออกมาแล้วความเชื่อมั่นของคนยังคงอยู่หรือว่าดีกว่าเดิมรายย่อยเข้ามาถือแทน มันจะทำให้ราคากลับขึ้นมาแข็งแกร่งได้เหมือนเดิมเพราะท้ายที่สุดแล้ว Bitcoin ต้องการการกระจายอำนาจครับมันไม่ใช่แค่ต้อง อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งนะครับ ก็ถ้าถ้าเป็นความการวิเคราะห์ของผมเองนะผมเชื่อว่าราคามันจะขึ้นไปเรื่อยแล้วจุดต่ำสุด ของ Bitcoin เนี่ยเวลามันย่อลงมา จะยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆและอย่างตอนนี้ ก่อนหน้านี้ผมผมคิดว่ามันควรจะย่อลงไปถึงประมาณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน เป็นไปได้แต่จากตอนนี้ด้วยกระแสนะครับของการลงทุนที่มันเป็นพวกสถาบันเข้ามาผมเชื่อว่าตอนนี้ราคา Bitcoin ถ้าจะย่อนะ ไม่น่าต่ำกว่า เก้าหมื่น ละ มันจะสูงมากไม่น่าต่ำกว่า เก้าหมื่น แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อยแล้วคราวนี้นะครับ เอาแค่เอาแค่ว่าสิ้นปีนี้วันนี้วันที่สิบผมทำคลิปที่สิบเจ็ดนะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้คือ หนึ่งแสน กับอีกประมาณ หกพัน กว่าดอลลาร์จะ เจ็ดพัน แล้ว นะครับผมเชื่อว่า ก่อนสิ้นปีนี้เผลอๆเราได้เห็นแสน หนึ่งหมื่นหรือแสนสองหมื่นด้วยซ้ำไป ผมไม่รู้มันจะไปถึงแสนห้าเหมือนที่หลายๆคนเคยพูดถึงหรือเปล่าแต่ว่า มีโอกาสว่ะแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยมีโอกาส นะครับรอดูกันละกันเนาะเหมือนเหลือเวลาตั้งสิบกว่าวันนะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับเจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ YouTube แล้วก็ Rumble THAITOWN Channel นะครับ คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกเพราะทุกที่เป็นคนไทยแล้วก็ผมแชร์คอนเทนต์ไปใน Facebook Fanpage ของผมด้วยนะ zacknowbody นะครับไงฝากติดตามด้วยก็แล้วกัน แล้วก็สามารถ support กันได้ตามช่องทางที่ผมให้ไว้ตรงนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ True Money Bitcoin Lightning Network นะครับ เอ เอ็ม satoshi dot com แล้วก็ติดตาม community ของคนที่สนใจ Bitcoin นะที่ Hashtag siamstr นะครับ ส่วนใครอยากซื้อ Bitcoin อยากซื้อ Crypto สแกน คิว อาร์ Code ตรงนั้นเลยฮะ Bybit ตรงมุมหน้าจอหรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ลองซื้อลองทดลองเรียนรู้กันเองก็แล้วกันนะครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ